For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดี สารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ ดำเนินการตามแนวนโยบายของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาคมของมหาวิทยาลัย และประชาชนในชุมชนรอบข้าง อาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยา คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่ายาที่เรารับประทานเพื่อการรักษาและบรรเทาอาการของโรคต่างๆนั้น อาจจะทำให้เกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาในระหว่างการรักษาได้สองแบบด้วยกันคือ ผลข้างเคียงของยาและการแพ้ยาค่ะ สำหรับผลข้างเคียงของยาหรือที่เราเรียกกันว่า side effect นั้น คือผลที่เกิดขึ้นจากการใช้ยาชนิดนั้นๆในขนาดปกติที่ให้ผลการรักษา เช่น ยาลดน้ำมูก มีผลข้างเคียงคือ ทำให้เกิดอาการง่วงนอน ปากแห้ง ส่วนยาแก้ปวดอักเสบ มีผลข้างเคียงคือ ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน แน่นท้อง ปวดท้อง ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากยา เราสามารถลดความรุนแรงหรือแก้ไขได้นะคะ เช่น ใช้ยาที่มีผลทำให้ง่วง เราไม่ควรที่จะขับรถ หรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร และการใช้ยาที่มีฤทธิ์ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ควรจะกินหลังอาหารทันที พร้อมกับดื่มน้ำตามมากๆค่ะ ส่วนการแพ้ยานั้นเกิดจากการที่ร่างกายคนเราที่เคยได้รับยา แล้วสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อต้านกับยานั้น ต่อมาเมื่อได้รับยานั้นอีก จะเกิดอาการแพ้ยาขึ้นได้ เช่น มีผื่นขึ้น หายใจขัด หน้าตาบวม ปากบวม ใจสั่น เหนื่อย บางรายอาจถึงแก่ชีวิต เพราะฉะนั้นเมื่อสงสัยว่าอาการที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากการแพ้ยา ควรหยุดยาและรีบกลับมาพบแพทย์หรือเภสัชกร เพื่อรักษาอาการแพ้ยาที่เกิดขึ้น และขอให้แพทย์หรือเภสัชกร ออกใบแพ้ยา และพกบัตรแพ้ยาติดตัวไว้เสมอ เพื่ออาจจะเกิดเหตุใดๆที่ไม่คาดฝันกับเรา และอาจจะหมดสติไปในขณะเกิดเหตุ บัตรแพ้ยาจะเป็นข้อมูลที่ให้ผู้มาช่วยเหลือเราได้ทราบว่ายาประเภทใดที่ไม่ควรให้กับเรา จะได้ไม่เกิดอันตรายจากการแพ้ยาขึ้นมา ในระหว่างให้การดูแลรักษาตัวเรานั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือคนใช้ยาต้องรู้ โดยคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค มหาวิทยาลัยขอนแก่น ติดตามสารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดีได้ใหม่ในครั้งต่อไปที่คลื่นวิทยุแห่งนี้ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยแห่งสุขภาวะ